Thep's ศูนย์ศูนย์สาม ความลับของภาษาไทยอังกฤษบาลีตอนที่สาม ฝรั่งไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษหลายคำมีรากศัพท์เป็นภาษาบาลี อะคิลิสเป็นชื่อที่มีความหมายลึกลับอยู่สำหรับฝรั่ง แต่ถ้าฝรั่งเชื่อว่าอะคิลิสมาจากภาษาบาลีอัคคิลี ปัญหาก็จะหมดไป เพราะอัคคิลีมาจากอัคคะบวกอิลี แปลว่ายอดบวกดาบ หมายความว่า ยอดนักดาบ นักเขียนเรื่องหลังๆเชื่อว่าอะคิลิสเป็นคนหนังเหนียว ชื่อของเขาอาจมาจากอัคตะบวกอิลี แปลว่าไม่ถูกทำลายบวกดาบ หมายความว่านักดาบที่ไม่ถูกทำลาย อะคิลิสถอนตัวจากการรบระยะหนึ่ง แต่เมื่อแพโตครุสเพื่อนรักของเขาตาย ความอาฆาตทำให้อะคิลิสบุกไปฆ่าเฮกเตอร์ ชื่อของเขาอาจมาจากอาคเตติบวกอิลี แปลว่าผูกอาฆาตบวกดาบ หมายความว่าดาบอาฆาต บางคนคิดว่าชื่ออะคิลิสมาจากอาคอสบวกลาออส แปลว่า Grief of the people ความโศกเศร้าของประชาชน ก็จะตรงกับภาษาบาลีอะคิลิก มาจากอะคะบวกอิลิกา แปลว่าความเจ็บปวด ความทุกข์ บวกโลก หมายความว่าความเจ็บปวด ความทุกข์ของชาวโลก ฝรั่งแปลชื่อปโตครุส เพื่อนรักของอะคิลิสว่าชื่อเสียงของบิดา ภาษาบาลีปัตตะกะรุสะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษปตะครุส ซึ่งเพี้ยนเป็นปโทครุสได้โดยง่าย ปัตระกรุสะมาจากปตารติบวกกรุสะ แปลว่าเดือดพล่านบวกขุ่นมัว หรือกวนใจ หมายความว่าการตายของปาโทกุสกวนใจของอะคิลิสให้ขุ่นมัวเดือดพล่าน ปาโทครุสอาจมาจากภาษาบาลีปตะกาโลเลติก็ได้ แปลว่าการตายของปาโทคุสกวนใจอะคิลิส ทำให้ เดือดพล่านเหมือนกัน ขณะที่พยายามหาที่มาที่ไปของอิลี ซึ่งแปลว่ากระบี่ดาบสั้นหรือกริช ก็พบว่าซอสไม่มีที่มาที่ไป มีแต่การสะกดในภาษาเผ่าเยอรมันต่างๆ คำเก่าแก่สมัยพระเวทสำหรับมีดคืออสิ ทั้งภาษาบาลีและสันสกฤต อสิเป็นรากศัพท์ที่มีคำสมาสเกิดขึ้นมากมายเช่นอสิกะอสิเทนุอสิปุตติ อสิทรุอสิจัมมะ อสิคาหก อสิปัตตะ คำที่น่าสนใจคืออสิปัตตะ มาจากอสิบวกปัตตะแปลว่าดาบบวกใบไม้ หมายความว่ามีใบเหมือนดาบ ใบดาบ ตรงกับภาษากรีกสปาทีซึ่งกลายเป็นภาษาละตินสปาธา ซึ่งมีความหมายเหมือนปัตตะและอสิปัตตะ คือ any broad blade สปาทีในภาษากรีกและสปาธาในภาษาละติน อาจมาจากภาษาบาลีอสิปติ แปลว่าดาบทหารเดินเท้า อสิปติกลายเป็นเอสปติ กลายเป็นสปาติ และสปาตาในที่สุด ซอสน่าจะตรงกับภาษาบาลีอสิวัฏะ มาจากอสิบวกวัฏะ แปลว่ามีดบวกการฆ่า หมายความว่ามีดสำหรับการฆ่า ความแปลกของซอสคืออ่านว่าซอส ไม่ออกเสียง ดับเบิลยู คำที่ไม่ออกเสียง ดับเบิลยู ยังมีอีกหลายคำเช่น two ที่แปลว่าสองอ่านว่า two ไม่ออกเสียง ดับเบิลยู คำนี้อาจมาจากภาษาบาลีทวิ ภาษาดัตช์ในปัจจุบันยังออกเสียงว่าทวี ฝรั่งอาจจะเรียกเลขสองว่า two ก่อนที่จะเขียนหนังสือเป็นก็ได้ แม้จะเขียนเลขสองว่าทวูแล้ว ก็ยังอ่านว่า two Answer เป็นภาษาอังกฤษอีกคำที่ไม่ออกเสียง W น่าจะตรงกับภาษาบาลี อันตะสเวระ มาจากอันตะบวกสเวระ หรืออันตะบวกสังบวกเวบวกระ แปลว่า สุดท้ายบวกกับบวกโดยแท้บวกความปรารถนา หมายความว่าสุดท้ายกับความปรารถนาโดยแท้ คือความปรารถนาจะสิ้นสุดลงเมื่อได้รับคำตอบ หรือได้รับการตอบสนอง แต่ฝรั่งแปลว่า against บวก swear หรือปะทะกับคำสาบาน วิธีทำและใช้หอกและมีด น่าจะเป็นวิชาแรกที่มีการสอนกัน หอกและมีดจึงถูกเรียกว่าศาสตร์ ตรงกับภาษาบาลีสัทธะ ซึ่งคนอังกฤษอาจจะเรียกเพี้ยนเป็นซอสก็ได้ ก่อนที่คนเราจะรู้จักเขียนหนังสือ เมื่อเกิดการเขียนหนังสือขึ้น ก็ยังเรียกดาบว่าซอส ถึงแม้จะเขียนว่าสวอต ส่วนหอกตรงกับภาษาบาลีอสิปรสุ มาจากอสิบวกปรสุ แปลว่ามีด บวกขวาน พระมีด้าม หมายความว่าพระหรือขวานที่แทงได้ อสิปรสุกลายเป็นภาษาละตินสปารัส แล้วกลายเป็นภาษาอังกฤษ spear ฝรั่งบางคนเชื่อว่า sword มาจาก ซีอูในภาษาลูเวียน ที่แปลว่า dagger หรือมีด ซีอูออกเสียงคล้ายและมีความหมายเหมือนคำว่าสูละในภาษาบาลี ซึ่งแปลว่าหอกเหลาเครื่องแทง ภาษาลูเวียนเป็นภาษาบนที่ราบสูงอานาโตลิยา ที่เลิกใช้ไปเมื่อ สองพันแปดร้อย ปีก่อน นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าภาษาลูเวียนเป็นภาษาที่พูดกันในเมืองโทรยะ หรือวิลูสะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ชื่อตัวละครในเรื่องอิลิอัตถะและโอทิสยะ มีความหมายที่เข้าใจได้ในภาษาบาลี เพราะคนบาลีและคนลูเวียนอาจจะยังพูดกันรู้เรื่อง จากรากศัพท์บัตติที่แปลว่าฐานราบฐานเดินเท้า นำไปสู่คำที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งคือ patrol น่าจะมาจากรากศัพท์ภาษาฝรั่งเศส ที่แปลว่าอุ้งเท้าในน้ำโสโครก หรือน่าจะมาจากภาษาบาลี ปัตโตโลเกติที่แปลว่าฐานราบตรวจดูมากกว่ากัน คำที่ใกล้เคียงกับ patrol คือ platoon มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าลูกบอลเล็กๆหรือน่าจะมาจากภาษาบาลีมากกว่า พระทานแปลว่ามีกำลังมีอำนาจ พระถูนตึงสะแปลว่ากองทหารยี่สิบเก้านาย ไซเรนในเรื่องโอดิสซี ที่เสียงร้องเพลงทำให้เหล่ากาลาสีเรือวิ่งเข้าไปหา ตรงกับภาษาบาลีสิรณะ มาจากสิบวกระนะแปลว่าใครเล่าบวกเสียงร้อง หมายความว่าเสียงร้องของใครเล่า ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ ภาษาบาลีใช้รากศัพท์เหล่านั้น ก่อนหรือหลัง กรีก ละตินอังกฤษ เทพ ศูนย์ศูนย์สาม ความลับของภาษาไทยอังกฤษบาลีตอนที่สาม ฝรั่งใกล้จะรู้ ว่าภาษาอังกฤษหลายคำ มีรากศัพท์เป็นภาษาบาลี